เฮ้ยคน
ไหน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 
ตรงรังไข่
ยิงได้ไหนวะ ไม่เห็นมาก่อนเลย
ไอ้นี่ใครอะ
โอ้โห มีตัวเดียวเหรอ
เออเห็นตัวเดียวอะ
เจอแล้วเจอแล้ว ไอสัตว์เจอแล้วเจอแล้วรู้ก่อน
ไหน อ๋อ น็อก
เอาไอ้เหี้ยให้กูก็ได้เอ็มไอ้สัตว์
<laughs> ยิงไปแล้ว
ยิงตั้งนาน มาลาดกูอย่างนี้นะนายหนุ่ม
อ้าวมันบอกว่าให้กูยิงอ่ะ
ที่ยิงมันจะตายละ
แค่น็อกนะ เฮ้ยเสียงเจ้าฝั่ง หมด
โอ้โหไอ้เหี้ยป่วย